สีฟ้าชมพูช่วยเชิดชูให้ดูเด่น สมกับเป็นสถาบันอันมีค่า เป็นแหล่งรวมความเพียรเรียนวิชา แต่นานมาเราเก่งกล้าไม่ว่าใคร ชื่อเด่นชัยประชานุกูลจำรุนเลอ ช่างประเสริฐดูเด่นเป็นไหนไหน ก้องระบือลือลั่นทั่วกันไป จะมีใครมาเทียบเปรียบกับเรา
โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูลเริ่มก่อตั้งในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยใช้ศาลาวัดเด่นชัยเป็นที่จัดการเรียนการสอน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ย้ายมาก่อสร้างอาคารเรียนถาวรขึ้นณหมู่ที่สอง ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ทางราชการได้ขนานนามว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลเด่นชัยหนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คณะกรรมการครูและราษฎรได้ย้ายโรงเรียนมาทำการก่อสร้างใหม่ในที่ดินราชพัสดุ กรมธนารักษ์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเด่นชัย บริเวณหน้าวัดเด่นชัย และได้เปลี่ยนนามใหม่ว่าโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนมาแล้ว หนึ่งร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูลเปิดจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของนายโรมเพชรเสาแดนผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล การจัดกิจกรรมที่โดดเด่นระดับการศึกษาปฐมวัย กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการนักเรียนอย่างหลากหลาย เช่น การขี่จักรยานขาไถ การทรงตัวไต่ขอนไม้ กิจกรรมสถาปนิกน้อย กิจกรรมการเล่านิทาน กิจกรรมฉีกตักปะ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน กิจกรรมวาดภาพระบายสีเป็นต้น การจัดกิจกรรมที่โดดเด่นระดับประถมศึกษา โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูลเป็นโรงเรียนที่ได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำระดับประเทศ โดยนำหลักธรรมตามพระพุทธศาสนามาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดลักษณะของปัญญาวุฒิธรรมสี่ประการ ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนเน้นให้นักเรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ และมีทักษะทางวิทยาศาสตร์ เข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เพื่อส่งเสริมความสามารถทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะความสามารถด้านเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การจัดกิจกรรมตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข ให้ผู้เรียนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมตามสภาวะที่ตนเผชิญอยู่ กิจกรรมส่งเสริมทักษะวิชาชีพตามวิถีชุมชน กิจกรรมดอกไม้ใบโพธิ์ กิจกรรมจักสานดอกตอก การจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬา กิจกรรมคีตมวยไทย กิจกรรมส่งเสริมสุนทรียภาพผู้เรียน เช่น นาฏศิลป์ กลองปู่จา ดนตรี ดุริยางค์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะเปิดการเรียนการสอน ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เอส เอ็ม พี เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนมุ่งสู่สากล